วันนี้ ตอนนี้จะพูดถึงการสร้าง selection ด้วยเครื่องมือที่ชื่อ Quick Selection Tools เพื่อ นำไปใช้สร้าง clipping path และนำไปใช้ในโปรแกรม Illustrator เครื่องมือ Quick Selection Tool ก็มี ความสามารถในการที่จะใช้ในการเลือก พื้นที่ของภาพ เครื่องมือนี้ ก็จะมี Add to Selection มี Subtract ความ Selection ที่มีลักษณะเป็นรูปพู่กัน มีเครื่องหมายบวกและ พู่กันที่มีเครื่องหมายลบ สำหรับใช้ในการเพิ่มพื้นที่หรือ ลบพื้นที่ส่วนที่เกิน ออกไป หลังจากที่เราเลือกเครื่องมือ Quick Selection Tool แล้ว กำหนดขนาด กำหนด Hardness และ Spacing แล้ว เราก็ นำเคอร์เซอร์ ของเครื่องมือ เข้าไปในบริเวณที่เราต้องการ จะสร้าง selection สำหรับในภาพนี้ จะใช้วิธีการสร้าง selection จากพื้น background ของภาพซึ่งเป็นสีสว่าง จะทำให้เราสามารถ ทำงานได้ดี เราก็ลาก เครื่องมือไปตามพื้นที่เพื่อให้เกิด selection ขึ้น แต่ในที่นี้เราต้องการ สร้าง selection ที่ รูปใบตอง ดังนั้นเราจึงต้อง invert กลับจากพื้นที่ที่เลือก background ไปยัง การเลือกใบตอง โดยไปที่ select และ invert นั่นคือการเปลี่ยนพื้นที่การเลือกจากเลือก Background กลับมาเป็นการเลือก Subject ซึ่งก็คือใบตอง เราก็จะได้ selection ที่ใบตองขึ้นมา เรามีเครื่องมือที่สามารถจะปรับแต่งขอบ selection ได้โดยใช้เครื่องมือ select modify สำหรับ select modify นี้ก็จะมีเครื่องมือย่อยๆ ที่จะนำมาใช้ในการปรับแต่งได้ก็คือมี border มี smooth มี expand มี contract มี feather เราอาจจะใส่ feather เราอาจจะสร้างให้ผิวหรือขอบมีความ smooth ผมเลือกลองเลือก smooth selection ขึ้นมา เพื่อทำให้ขอบมีความเรียบ ผมจะใส่ค่าตัวเลขของ sample radius สักหนึ่งพิกเซล กดโอเคไปนะก็จะได้ selection ส่วนที่เราสร้างเป็น selection ไว้นี้เราสามารถจะ เซฟเก็บไว้ใช้งานได้นะครับ เราก็ไปที่ select save selection select save selection นะครับ เมื่อเราไปที่เครื่องมือ save save selection ก็จะมี Window Palette ขึ้นมา pop up ขึ้นมาเพื่อให้เราตั้งชื่อ ผมจะตั้งชื่อ selection ที่สร้างไว้นี้ว่าใบตองสร้างไว้เป็น New Channel นี้เราก็จะได้ selection มาแล้วนะครับ นี่จริงๆแล้วเราก็สามารถจะนำไปใช้ในการสร้าง path ได้แล้วนะครับ จาก selection ที่มีอยู่นั้นนะครับสำหรับการใช้งานจริงๆเราก็สามารถจะยกเลิกการเลือก deselection หรือ load selection กลับมาใหม่ได้ ก็เลือก channel ที่เราสร้างไว้นะครับ เราก็จะได้ selection กลับมา สำหรับในการสร้าง path นะครับ เราก็ไปที่ Windows Path นะ ก็จะมี เครื่องมือที่เราสามารถจะสร้าง path จาก selection ได้ นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ เครื่องมือสร้าง path ก็จะได้ working path ขึ้นมานะครับ ให้ตั้งชื่อไว้ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ layer working path ตั้งชื่อ path ไว้ ผมตั้งชื่อใบตองเหมือนเดิม working path นี้ในส่วนของการ สร้างขึ้นมา ที่ได้มานี้ยังเป็นแค่เพียง working path ยังไม่ใช่ clipping path สำหรับการสร้างเป็น clipping path ก็ใช้ เครื่องมือที่มีอยู่นะครับ เครื่องมือที่ว่านี้ก็อยู่ที่เมนู ที่ซ่อนไว้จาก box ที่มุมบนด้านขวา เมื่อเราคลิกเข้าไปก็จะมีเครื่องมือ pop up ขึ้นมา สิ่งที่เราต้องการทำก็คือสร้าง clipping path นะครับ คลิกเข้าไปที่ clipping path นะครับ ก็จะมี pop up window โชว์ขึ้นมา เพื่อให้เราใส่ค่า flatness ก็ เราก็จะใส่ไปสัก หนึ่งหรือสองพิกเซล ผมใส่สองพิกเซล เราก็จะได้ clipping path นะครับ นี่เห็นได้ว่าใน layer ที่เห็นในส่วนของ path ในชั้นชั้นแรก ที่เป็น working path ตัวหนังสือจะเป็นตัวทึบ แต่เมื่อเป็น working path จะเห็นว่าตัวหนังสือเป็นตัว เหมือนตัวเจาะทะลุหรือตัวโปร่ง นะครับ แสดงว่าเป็น working path นี่เป็นข้อสังเกตสำหรับนักศึกษา จะสังเกตได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ เซฟ งานที่สร้างเก็บไว้ ผมจะตั้งชื่อว่า ใบตองเหมือนเดิม โดยเซฟเก็บไว้ที่ Desktop เซฟไว้ใน Format TIFF แนะนำให้เซฟเป็น TIFF File เซฟ เราก็จะได้ไฟล์ภาพที่เป็น clipping path เพื่อนำไปใช้ใน Illustrator นะครับ ผมจะเปิดไปที่ Illustrator นะครับ จริงก็ได้ทำการเปิดไฟล์งานที่ทำเป็นเดโมไว้แล้วนะครับ นี้จากลักษณะงานที่สร้างเป็น clipping path ไว้ก็คือเมื่อเวลาเรานำเข้ามาใช้ใน Illustrator แล้วนะครับ ก็จะเป็นการตัด background ออกไปจากลักษณะของ clipping path นะครับ อย่างเช่นภาพนี้หรือภาพนี้ เห็นได้ว่าภาพนี้นั้น ตัวหนังสือนะครับสามารถจะวิ่งไปตามความโค้งของขอบรูปได้นะครับ แต่สำหรับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเว้นระยะตามขอบของภาพที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมภายนอก ไม่ได้วิ่งเข้าไปตามความโค้งของขอบภาพ ดังที่เห็นจากภาพหลังคาพระอุโบสถอันนี้นะครับ มันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันในการใช้งานได้นะครับสำหรับการทำให้ตัวหนังสือวิ่งไปตามความโค้งของภาพนะครับ <coughs> ก็อยู่ที่วิธีการ import เข้ามา ในการ place งานเข้ามา ในการ place งานเข้ามานะครับ scale ลดลงให้เหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรายังปรับที่ในการ place เข้ามา ในการทำให้เกิดเป็นเส้น แบ่งแยกแบบนี้วิธีการก็ จะใช้เครื่องมือ ที่ชื่อ Object Text Wrap นะครับ Text Wrap เราสามารถจะใช้เครื่องมือนี้ในการ ทำให้ ตัวหนังสือกับภาพนั้นแยกออกจากกันได้ด้วยการไปใช้เครื่องมือ Text Wrap แล้วก็ Make นะครับจะเห็นได้ว่า ภาพที่เราสร้างเป็น clipping path ไว้นั้น นะครับ ก็จะให้ผล ดังที่เห็น ในงาน ที่ทำให้ดูนี้นะครับโดย ภาพจะเป็น ถูกตัด background ออกแล้วก็ ในส่วนของเส้นรอบรูปที่เกิดขึ้นจากการสร้างเป็น clipping path ก็จะทำให้ตัวหนังสือนั้น วิ่งคดไป นะตาม แทรกเข้าไปตาม ขอบ ภาพได้ นี่เราสามารถจะปรับระยะของ Object กับตัวหนังสือได้โดยการใช้เครื่องมือ Text Wrap Text Wrap Option อันนี้ นะครับ ก็จะมีค่า Offset ที่เราสามารถจะ เพิ่มระยะห่างระหว่างตัวหนังสือและขอบภาพ ให้กว้างหรือแคบได้ ต้องการให้แคบเราก็ลด พิกเซลตรงนี้ลง นะครับ ตรงนี้ก็จะ ระยะตัวหนังสือและขอบภาพก็จะชิดเข้ามาหากันได้มากขึ้น ก็ คงจะเห็นประโยชน์ของการสร้าง ภาพถ่ายให้เป็น clipping path และนำมาใช้ใน Illustrator สำหรับ การสาธิต เรื่องนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน